ตามเพจ แม่น้ำหนึ่งแปดแปดเดี๋ยวหนึ่งจะแชร์ให้ที่หน้าเพจนี้นะเพจนั้นจะเป็นเพจจริงนะคะหนึ่งจะไลฟ์สดจุดธูปที่เพจนั้นนะคะ หนึ่งจะไลฟ์สดจุดธูปที่เพจนั้นลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาค่ะ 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 ชอบมากค่ะตัวเน้นยิ่งชอบเลย ตัวเน้นหนึ่งยิ่งชอบเลย ใครแคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟนะคะไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ มีคนกดศูนย์ปะ
นี่ค่ะ มีแล้ว
แคปหน้าจอแล้วกดศูนย์ขึ้นมาเลยค่ะ ขอฟันวิ่งล่างได้ไหมงวดเนี้ยอีกได้ไหม อีกได้ไหมขออีกได้ไหม ขอมันหน้ามันหูนกอีกได้ไหม อุ้ยอ้าวเอากล้องกลับคืนไม่ได้ บิดให้หน่อยบิดอันเนี้ย นี่หมุนตรงนี้ หมุนกลับอันเนี้ย ได้ไหม
อืม
หมุนกลับอันเนี้ย
มึงกลับมานะ
เออ กลับมาก็ไม่กลับไปดิ เออ โอเค ชอบ งวดนี้ชอบตัวนี้ ใครที่เป็นสายวิ่งขอฟันวิ่ง ขอฟันวิ่งงวดนี้ขอฟันตัววิ่ง อ่านเอกสารให้บอสลุงเสร็จไหมเนี่ย
มันต้อง
บอสเสร็จแล้วเหลือบอสลุง
เดี๋ยวแค่บอก
เอาเอานี่บอสก่อน ปากกาไปไหนไม่รู้ว่าปากกาสีสี อันนี้น่าจะอันนี้ด้วยหรือเปล่าตามปัญหามาใช้ด้วย เดี๋ยวฟันตัววิ่งให้นะคะ ไม่มีแล้วแค่นี้แหละ ตัววิ่งฟันตัวนี้ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะหนึ่งไม่ว่ากัน ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ ตัววิ่งตัวรูดชอบตัวนี้ค่ะ